สนุนโดยสำนักงานหลักประก,กันสุขภาพแห่งชาติสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการหุนทางพารวยช่วงหุนทางสร้างสุขวันนี้นะคะเราไปติดตามการเชิญชวนคลินิกกายภาพบำบัด ah มาเข้าร่วมบริการสิทธิ์บัตรทองช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการฟื้นฟูสุขภาพอย่างต่อเนื่องมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับศาสตราจารย์ดกรกายภาพบําบัดประวิทย์เจนวัฒนกุลนายกสภากายภาพบําบัดนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะสวัสดีครับค่ะ,คะอาจารย์ประวิทย์คะตอนนี้เนี่ยเรามีคลินิกกายภาพบําบัดที่ขึ้นทะเบียนแล้วกี่แห่งและกี่แห่งคะที่เข้าร่วมบริการกับสิบบัตรทองอะคะ่ะก็ในปัจจุบันนะครับมีคลินิกกายภาพบาบัดที่ ลงทะเบียนกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพอยู่ประมาณ850แห่งซึ่ง250แห่งอยู่ในกรุงเทพมหาคนครส่วนอีก600แห่งเนี่ยก็กระจายอยู่ในจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศไทยนะก็มีประมาณ215แห่งที่ได้ลงทะเบียนกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแล้วครับถ้าเกิดว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคลินิกกายภาพบำบัดเราจะไปใช้บริการอะไรบ้างคะ,ะนักกายภาพบำบัดนะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเราดูแลผู้ป่วย ในเชิงของการรักษาและก็ฟื้นฟูสุขภาพนะครับซึ่งวิธีการทางกายภาพบัตรนี้ก็มีตั้งแต่ใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าใช้เครื่องอัลตราซาว์ใช้เครื่องดึงคอดึงหลังมีการใช้วิธีดัดดึงข้อต่อแล้วก็ยังมีนวดนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยครับก็คือการบําบัดด้วยการออกกําลังกายแล้วก็การสอนการเคลื่อนไหวร่างกายครับผู้ป่วยที่มารับบริการที่คลินิกกายภาพบัตรนะครับผมแบ่งออกเป็น3กลุ่มง่ายๆนะครับกลุ่มที่1นนะครับก็คือ ผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาทครับเช่นผู้ป่วยมีโรคหลอดเลือดสมองหรือที่เรารู้จักกันในชื่อ s สโตรกกลุ่มที่2เนี่ยก็คือผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบกระดูกและกล้ามเนื้อผู้ป่วยกลุ่มนี้ปัญหาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาการปวดกลุ่มที่3ก็คือผู้ป่วยผ่านการผ่าตัดมาแล้วนะครับเช่นผ่าตัดกระดูกสันหลังผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าหรือว่า ผ่าตัดเนื่องจากกระดูกหักอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มาพบนักกายภาพบับัดในคลินิกซึ่งหลังจากการผ่าตัดหรือว่าการรักษาแล้วเนี่ยก็จําเป็นจะต้องมีกายภาพบําบัดอย่างต่อเนื่องถือว่าการกายภาพบําบัดเนี่ยมีความสําคัญแล้วก็จําเป็นเร่งด่วนอย่างไรอะค่ะเรามักจะคิดว่าไปพบแพทย์ทานยาพ้นขีดอันตรายแล้วเดี๋ยวเราก็กลับมาเคลื่อนไหวร่างกายได้เหมือนเดิมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับจริงๆแล้วเนี่ย หากเราไม่ได้มีการทํากายภาพบัด<ม>ก็จะทําให้การที่เรากลับมาเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรือยากมากนะครับ<ม>ก็อยากจะเรียนว่าเรื่องของการทํากายภาพบัตรเพื่อฟื้นฟูสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่จําเป็นแล้วก็เรื่องของความเร่งด่วนก็คือภายใน6เดือนแรกเนี่ยครับเป็นช่วงเวลาที่สําคัญมากผู้ป่วยได้รับการดูแลในช่วง6เดือนแรกเนี่ยหลังจากป่วยเนี่ยการฟืน้นตัวเนี่ยจะดีที่สุดครับอีกเรื่องหนึ่งครับนอกจาก ต้องเร่งทํากายภาพบัตรให้เร็วแล้วเนี่ยจำนวนครับของการทํากายภาพบัตรก็สําคัญนะครับไม่ใช่ว่าทําครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งมันไม่พอครับโดยปกติแล้วการทํากายภาพบัตรจะใช้เวลาประมาณ45นาทีสัปดาห์หนึ่งเนี่ย<ม>อย่างน้อยควรจะทาสัก1-2ครั้งถ้าทําได้ในช่วง6เดือนแรกด้วยเนี่ยจะดีมากเลยโอกาสที่ผู้ป่วยจะกลับมาเคลื่อนไหวร่างกายได้คล้ายปกติหรือเป็นปกติก็อาจจะเป็นไปได้ การที่มีคลินิกกายภาพบําบัดเข้ามาร่วมบริการกับสิทธิ์บัตรทองนะคะจะให้บริการอะไรกับประชาชนบ้างนะคะก็ในปัจจุบันนะครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็มีสิทธิ์ให้สิทธิประโยชน์ให้กับ ผู้ป่วยใน4กลุ่มโรคนะครับโรคที่1ก็คือโรคหลอดเลือดสมองคือผู้ป่วยที่จะมีอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกกลุ่มโรคที่2ก็คือผู้ป่วยที่มีการบาดเจ็บของสมองที่เกิดจากอุบัติเหตุกลุ่มโรคที่3นะครับก็คือผู้ป่วยที่มีปัญหาการบาดเจ็บของไขสันหลังผู้ป่วยกลุ่มที่4ครับผู้ป่วยที่มีกระดูกหักเนื่องมาจากภาวะเปราะบางก็คือในผู้สูงวัยใน4กลุ่มโรคเนี้ยท่านก็สามารถที่จะไปรับบริการได้ที่คลินิกกายภาพบำบัดใกล้บ้านเงื่อนไขก็คือ1นะครับท่านต้องไป ที่คลินิกกายภาพบัตัที่ลงทะเบียนกับสปสอชอนะครับก็จะเรียกว่าคลินิกกายภาพบัตัชุมชนอบอุ่นนะครับสท่านก็จะต้องเป็นผู้ป่วยใน4กลุ่มโรคที่ผมได้เอ่ยไปแล้วนะครับและ 3. นะครับท่านจะต้องไปรับบริการใน6เดือนหลังจากที่ท่านออกจากโรงพยาบาลนะครับ เกินกว่านั้นไม่ได้นะครับแล้วก็ได้รับบริการ20ครั้งครับใน6เดือนอย่างผู้ป่วยใน4กลุ่มโรคเนี่ยที่ต้องการจะใช้บริการจากคลินิกกายภาพบําบัดที่เข้าร่วมบริการกับสบปส,สชเขาจะต้องทําอย่างไรคะล่าสุดนี้นะครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยได้ร่วมกับสภากายภาพบำบัดและหน่วยงานอื่นๆดําเนินการเพื่อปลดล็อกเรื่องของการต้องลงทะเบียนก่อนที่จะกลับบ้านนั่นแปลว่า ท่านกลับบ้านเลยครับแล้วตอนนี้พอท่านไปอยู่ที่บ้านแล้วท่านอยากจะทํากายภาพบัตรหรืออยากให้กายภาพบัตรไปทําที่บ้านท่านก็ติดต่อคคินิตกายภาพบัตรใกล้บ้านเดินเข้าไปแล้วครับแล้วก็ยื่นบัตรประชาชนแล้วเดี๋ยวนะักกายภาพบัตรหรือว่าเจ้าหน้าที่เขาจะตรวจสอบสิทธิ์ของท่านถือว่าเป็นการพัฒนาที่ก้าวหน้าแล้วก็ผมเชื่อว่าด้วยระบบใหม่เนี่ยจะทําให้ผู้ป่วยเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับบริการมากยิ่งขึ้นซึ่งก็จะเป็นผลดีกับผู้ป่วยเองครับ ก็เรียกว่าสะดวกมากขึ้นนะคะสำหรับคลินิกกายภาพบาบัดที่เข้าร่วมบริการกับสิทธิ์บัตรทองเนี่ยเขาจะได้รับค่าตอบแทนอย่างไรคะอาจารย์อย่างแรกเลยครับก็เขาได้รับค่าตอบแทนจากสปสช,ช,ช,ชหากว่าเขาลงข้อมูลถูกต้องนะครับแล้วก็ภายใน3วันเนี่ทางสปสช,ช,ช,ชก็จะจ่ายเงินเข้าบัญชีให้ อยากจะเรียนนี้ครับว่าอยากให้นักกายภาพบับัดที่เป็นเจ้าของคลินิกค,คิดอีกมุมหนึ่งว่าการที่เรามาเปิดบริการให้กับผู้ป่วยกลุ่มสินปรทองนียก็จะถือว่าเป็นการขยายตลาดสำหรับคลินิกกายภาพบำบัดที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะสมัครเข้าร่วมโครงการนี้เขาต้องทำอย่างไรบ้างคะวิธีที่หนึ่งก็คือถ้าท่านสนใจนะครับท่านก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับซึ่งเขาก็จะมี ช่องทางให้ท่านได้สมัครลงทะเบียนแต่หากว่าท่านประสบความยากลำบากในการลงทะเบียนตรงนั้นก็ขอให้ท่านเนี่ยโทรสายด่วน1330หากว่าโทรไปที่สายด่วนแล้วยังพบปัญหาทางสภาเกภาพบัตรเราก็ยินดีที่จะเป็นตัวกลางที่จะช่วยให้ท่านได้สมัครจนสำเร็จอยากจะให้อาจารย์เชิญชวนให้คลินิกกายภาพบําบัดนะคะมาเข้าร่วมบริการกับสิทธิ์บัตรทองมากขึ้นเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือประชาชนได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านเนี่ยเปิดใจนะครับแล้วก็มาร่วมให้บริการสิ์ปัทองนะครับใน4กลุ่มโรคอย่างที่ได้กล่าวไปหากท่านประสบปัญหาในขั้นตอนไหนท่านติดต่อใครไม่ได้ก็ติดต่อมาที่สภากายภาพบัตรเรายินด,ดีช่วยนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วในระยะยาวเนี่ยการเข้าร่วมกับสิบ์ปัทองเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับตัวท่านและแน่นอนครับเป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างมากเลยครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับการมีคลินิกกายภาพบำบัดมาเข้าร่วมบริการสิทธิ์บัตรทองมากขึ้นนะคะจะช่วยให้ผู้ป่วยสามารถฟื้นฟูสุขภาพได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่องลดค่าใช้จ่ายในระยะยาวนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ประวิทย์มากๆนะคะขอบพระคุณค่ะพักสักครู่นะคะช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ